สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สี่คูณสอง เกียร์แมนนวล หก สปีดนะคะ ตัวนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดของเขาสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะคะว่า ราคาจัดจำหน่ายนะคะของเขาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะตกแต่งให้ลูกค้าด้วยกระจังหน้านะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าใหม่นะคะ มาพร้อมกับ ฟอนต์ F O R D นะคะ Ford เป็นรูปอักษรตัวสีแดงนะคะ ตัดด้วยดำนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่ด้านหน้านะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ มาต่อด้วยไฟด้านหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ตัวนี้เราติดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าวันนี้หน่อยได้ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ คิ้วขอบล้อนะคะ ตัวนี้มีขนาด สาม นิ้วนะคะ มาจากโรงงานเลย ยางของเขานะคะ มีซีรีส์ของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ล้อแม็กจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ อันนี้มาพร้อมกับยางมอนเตอร์เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับแก้มข้างสีเทากาไฟนะคะ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ สีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ด้านบนเราติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันเลยนะคะ มือเปิดประตูนะคะจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมติด กันรอยให้กับลูกค้านะคะดูด้านข้างด้านล่างเลยค่ะมาพร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำนะคะตัวนี้ทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้อย่างสบายนะคะตัวนี้แล้วก็ด้านข้างหน่อยก็ยังแรปสติกเกอร์ คำว่า Ranger ให้กับลูกค้านะคะพร้อมกับตัว Wildtrak เป็นตัวสีแดงนะคะทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะมาดูด้านท้ายกันเลยนะคะตัวนี้เราจะติด roll bar เหล็กขนาดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะคะจะดูแข็งแรงทนทานนะคะตัวนี้ ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะด้านหลังเราก็ติด wrap สติกเกอร์ให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะมาดูด้านท้ายกันเลยนะคะตัวนี้ เราติดตั้งกันชน เหล็กขนาดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะคะตัวนี้มาพร้อมกับตัวลากจูงสีส้มนะคะเวลา ใช้ลากจูงได้อย่างสบายเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะคะตัวนี้ทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะตัดด้วยแถบเงินนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดู ด้านไฟท้ายนะคะเป็นขนาดใหญ่นะคะเราติดครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะตัวนี้นะคะด้านข้างเราติดแรปสติกเกอร์ให้ลูกค้าทั้งสองข้างนะคะตัวนี้ ตัวนี้เรามาดูภายในกันเลยนะคะตัวนี้เปิดแคปได้นะคะตัวนี้เปิดได้เลยภายในนะคะเราติดตั้งเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะตัวนี้จะเป็นเดินด้ายแดงนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะเปิดแคปได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะสามารถติดต่อสอบถามหน่อยได้เลยนะคะหน่อยได้ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจจะโทรมาปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เรื่องการทำสัญญาหรือว่าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมเรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยขอฝากลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ